นะครับก็มาที่เดิมครับปานนภาที่ อยู่ใกล้กับเทศบาลเมืองกระบี่นะครับ ก็บริเวณนี้ก็ สวยงามนะครับ มาที่นี่ครั้งที่ 3-4 แล้วครับก็ราคาไม่แพงครับเบิร์ดก็จัดฉากได้สวยมากครับแต่ร้าน safety ถังดับเพลิงนะครับ บริเวณนี้ก็ สวยงามครับจัด ปูที่นอน ก็ สวยงามนะครับกับที่นอนนะครับบริเวณนี้นะครับตอนนี้เป็นไงบ้างคะ ก็ คืนละ500-600-700นะครับก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ห้องน้ำเป็นไงบ้างครับเฟย อ๋อได้เปิดแอร์นะครับ
อร่อยเริ่ม
ห้องน้ำโอ้ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับมีลักษณะเป็นห้องกระจกนะครับก็เคย มี ดีไซน์ไว้อย่างดีนะครับ มีที่เป่าผมนะครับมีทุกอย่าง น้ำอุ่นที่ราวแขวนก็ถือว่าไม่แพงนะครับราคาหมดนี้นะครับ ก็จะมีกล่อง ทิชชู่นะครับ มีตู้ใส่เสื้อผ้านะครับ ไม้แขวนเรียบร้อยก็มีตู้เย็นนะครับตู้เย็น เอาละครับโอ้ยมีน้ำด้วย2 ขวดนะบริการเลยนะครับ ก็มีทีวี เป็นไงบ้างครับ ก็ตอนนี้นะครับ ปานนภานะครับที่ เป็นฝั่งนู้นมีที่จอดรถนะครับก็สบายครับกับรีสอร์ทแห่งนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับเทศบาล เมืองกระบี่นะครับ ก็มีสวนหย่อมด้วยนะครับที่จัด กระบี่น้ำพุตอนนี้ปิดแล้วนะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับสามารถสำรองที่พักได้สอบถามได้นะครับจากปานนภา